เอ๊ะเดี๋ยวจริงๆชื่อคุณแปะไหม
ป๊อปครับ
คุณป๊อป
จริงๆชื่อป๊อปครับ
แล้วทำไมร้านชื่อแปะอ่ะ
ป๊อป แต่ละ
คืออย่างนี้ครับผมมีเชื้อสายจีนผมก็เลยตั้งว่าเป็นแป๊ะแล้วแป๊ะเนี่ยมาย่างให้คนกินก็เลยเอา
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
เป็นแป๊ะย่างเพราะว่าเอาหน้าตัวเองมาทำเป็นการ์ตูนเนี่ยฮะ
อ๋อ
ใช่เลยตั้งว่าแปะย่าง
คุณปรากฏทานนี่ไง
ก็เลยตรงนี้มาเลยมาดู
ครับ
อ่ะงั้นแนะนำแต่ละเมนูดีกว่าเมนูแรกที่แปลกไม่เหมือนที่ไหนเลยนั่นก็คือเมนูอะไรคะแม่ขา
เมนู ครับผม
หมูลาบแซบครับ
หมูลาบแซ่บอันนี้ใครคิดเมนูนี้
คุณแม่ครับอย่าง
เอาคุณ
แม่
ที่บอก
แม่อีกแล้ว
คิด
ที่บอก
ทำอะไรบ้างนอกจากปิ้งย่างนอกจากยืนย่างเดียว
อันนี้คือเอาลาบมาปั้นเอาลาบมาปั้นเป็นไม้ไม้แม่มดดำขาและ
ลาบอะไรคะ
เอาลาบมาปั้นเป็นไม้ไม้เหมือนหมูปิ้งเป็นหมูสับเป็นลาบแล้วเอามาย่าง
อ๋ออันนี้ ไหนลองชิมนี้
แม่ลองชิมดู
ไอเดียมาจากอะไรคุณแม่ทำไมถึงเอามาทำเมนูนี้ ป๊อปเขาชอบ
ก็ให้มันมีเยอะ <laughs> ให้มันมีหลากหลายไม่ให้มันมีหลากหลายเมนู
ที่บ้านมีเยอะ
คือคุณแม่จะคอยบอกว่าถ้ามีแค่หมูมีไก่แค่นี้ครับ
มันก็เหมือนกับนั่นเลยนะมันก็เหมือนลาบหมูอ่ะ
มันก็น่าเบื่อ
มันน่าเบื่อ
ใช่
โอ
ครับ
้
แล้วหมูตัวนี้คือคุณแม่ก็เลยคิดมาเรามาทำคือผมชอบกินลาบแบบเหมือนกันคุณแม่ก็เลยเอาลองหมูมาปั้นไหมเอาเครื่องลาบใส่ไปไหมปั้นแล้วลองย่างกันดูไหมสรุปว่าผลตอบรับก็ออกมาโอเคครับลูกค้าก็ชอบ
อะไรที่ลูกชอบแม่เอามาพัฒนาหมดเลยกลายเป็นเมนูของที่ร้านมีอะไรอันนี้ไส้เห็นคุณแม่บอกว่าไส้นี่อร่อยมาก
ใช่ครับ อันนี้เป็นไส้อ่อนย่างครับ
ยังไงแม่ มันดียังไงไส้ของแม่
เอาต้มเป็นชั่วโมงอะค่ะ
ต้มเป็นชั่วโมงเพื่อล้างความเหม็นของมันออกหรือว่ามันจะมีคาวกลิ่นของมัน
ค่ะ ก่อนที่จะล้างเราเอามาแช่น้ำส้มก่อน
แช่น้ำส้มก่อนเพื่อล้างคาวต่างๆ
ค่ะล้างให้สะอาดค่ะ
แล้วก็ต้มเป็นชั่วโมง
แล้วไก่สะเต๊ะ
แล้วก็ไปต้มเป็นชั่วโมงค่ะ
ก็มีนะเนี่ย
มันก็เลยทำให้เวลากินเข้าไปมันไม่เหนียวมันนุ่มนุ่ม
อืม
ค่ะ
มากๆเลยนะครับผม
แล้วก็ไปหมักเครื่อง
หมักเครื่องอีก
อ๋อเห
ใช่
ก็เอามาย่างด้วย
รอ กว่าจะได้แต่ละไม้เนี่ยแต่เมื่อกี้นี่ลาบย่างอร่อยมาก
อร่อยเนาะไก่ล่ะไก่ยังไงพิเศษยังไงแม่
ไก่ยังไงแม่ไก่
นี่ก็ชอบกินไก่เหลืองที่พัทยา
ไก่ นี่เป็นชิ้นสะโพกนะคะไม่ใช่เศษนะคะชิ้นสะโพกเอามาหั่น
ใช่ไหม อืม ครับ
แล้วก็หมักยังไงคะแม่
แล้วก็มาหมัก ใส่กะทิสด
หรอ
ใส่กะทิสดเนื้อมันจะนุ่มกว่านะ
เพราะว่าหนูเห็นแม่เนี่ยขออนุญาตนะคุณผู้ชมนะแม่เขาจะมีน้ำกะทิอย่างเงี้ยราดแล้วเขาก็ทา
อืม
แล้วเขาก็ย่างไปเรื่อยๆอย่างนี้ไข่ไม้เท่าไหร่คะแม่ขา
ตกเท่าไหร่8 ไม้ 100ค่ะ
8 ไม้100 บาท
ไม้ละ10 นิด
ครับที่ร้านเนี่ยคือเราจะขายราคาเท่ากันหมดเลยครับ
12 บาท 50
ๆทุกอย่างเท่ากันหมดเลย
ไม้ละ 15 บาทใช่ครับไม้ละ15 บาท8ไม้ 100ให้ลูกค้าสามารถแบบว่า
อ่าฮะ
คะกันได้
Mix and Match ได้
แล้วก็มีความเลือกหลากหลายน้ำจิ้มก็มีหลากหลายด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีน้ำจิ้มอะไรบ้างอันนี้น้ำจิ้มอะไรอันใหม่ล่าสุดเลย
อันนี้จะเป็นซอสเป็นซอสนรกฮะแ
ซอสนรก
ไม่
ต่ว่าจะทาแค่2เมนูคือตัวเมนูโทษนะครับเมนูตัวนี้จะเป็นไส้นรกกับไก่ย่างนรก
อ๋ออันนี้ก็มาจากไอเดียที่ลูกชอบไปเที่ยวนรก
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
โอ้ยใครจะไปนรก
ไม่ใช่นะ อันนี้นะ
โธ่เอ๋ย
ซอสนรกก็คือเผ็ด
ใช่ครับมันจะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานครับ
มันจะเผ็ดสุดๆใช่ไหม
เผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วก็มีปลาร้า
ใช่ อันนี้เป็นแจ่วบองปลาร้าปรุงสุกครับ
สุกไหมคะ
ที่เป็นสูตรของทางบ้านนี่แหละเพราะว่าที่บ้านเนี่ยปลาร้าเขาดีนะว่า
ใช่ครับ
คุณโบโกะต้องจิ้มตัวนี้นะ
เขา ในนครนายกเนี่ย จากไหของคุณยายคุณย่านี่แหละส่ง
แจ่ว
ใช่ครับ
จิ้มแจ่ว
ทั้งจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ
ส่งเข้ามาถึงกรุงเทพเลยก็เอาจุดเด่นของครอบครัวมาทำเป็น
ครับ แจ่วบองปลาร้าใช่ครับ
ปลาร้าแจ่วบองปลาร้าอันนี้แหละครับผม
อันนี้เป็นจิ้มแจ่วสมุนไพรครับ
จิ้มแจ่วสมุนไพร
ซึ่งอันนี้คุณแม่ก็คิดมาเองซึ่งผมมั่นใจว่ายังไม่มีที่ไหนเหมือนของเรา
ไหน
อันนี้ก็ต้องลองมาชิมแล้วอนาคตเห็นบอกว่ากำลังจะขยายสาขาด้วย
ใช่ครับปีหน้าจะขยายสาขาที่ใหญ่ขึ้นเราจะเพิ่มเมนูเป็นข้าวผัดปลาร้า
อือหือ
อ๋อ
มีเป็นเหมือนกับแบบว่าข้าวผัดปลาร้าแล้ว top ด้วยหมูทอดนมสดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี
นุ่มไหมคะ
อ๋อ
ไข่ดองซีอิ๊ว
อ๋อ
ใช่ครับแล้วมีหมูสับผัดปลาร้า
โอ้
ใช่ครับมีหมูทอดน้ำปลาสามชั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
ก็คือตอนนั่งกินที่ร้านได้เลย
คือเป็นโซนเป็นตลาดเหมือนกันครับเป็นตลาดสดอยู่ตรงสายสอง
อ่าฮะ ครับผม
ก็คือเราไปซื้อตามล็อกๆอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีโต๊ะให้
ปิดแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็ซื้อแล้วเราก็ไปนั่งที่โต๊ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
แฟรนไชส์ก็กำลังวางแผนอยู่จะขายแฟรนไชส์ด้วย
ในอนาคตอันใกล้ครับเพราะว่ามีคนสนใจติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกัน
เหรอดูทรงนี่ไม่บินแล้วนะ
ใช่ครับ <laughs> มันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราสามารถสร้างรายได้นะตอนนี้ครับ
ความฝันนะ
ตอนนี้กำลังสนุกกับมันอยู่
ใช่ครับแต่ว่า
แล้วก็วางให้มันเข้มแข็งก่อน
ใช่ครับถามว่าวันหนึ่งอยากกลับไปบินไหมก็ยังอยากกลับไปบินอยู่
มันคือความฝันเนอะ
เราได้กลับไปบินยังเนี่ย
ใช่ครับ
ยัง
ยังเลยครับยังเลย
อีกสักพักหนึ่งแหละ
ถ้าวันไหนกัปตันบินแล้วเจอกันที่ดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิกัปตันเรียกบุโกะได้นะคะบุโกะเขาไปนั่งข้างหน้าดูวิวถ่ายรูปถ่ายอะไรหน่อยนะคะกัปตันข
ได้ครับ
แต่คุณแม่น่ารักมากนะขนาดทุกวันนี้ขายดีแล้วคุณแม่โทรถามทุกวันเลยเป็นยังไงบ้างวันนี้ขายดีไหมขายได้หรือเปล่าคุณแม่โทรถามตลอดถูกไหม
า
ครับคุณพ่อคุณแม่จะถาม
ทุกวันนี้ได้เงินเท่ากับเป็นนักบินยัง
โอ้โห มากกว่า
ไม่มากกว่าฮะแต่คือช่วงนี้คือยอดขายค่อนข้าง drop ลง
อืม
ใช่ฮะแต่ว่าช่วงที่ขายดีๆก็มีขายได้เท่ากับตอนบินก็มีฮะ
ครับผมอ่ะ
แต่ก็ยังดีที่มีรายได้เข้ามาอย่าใช้เงินเก่าเลย
ใช่ไหม
ครับ
เนาะ
ร้านอยู่ที่ไหนครับผมจะไปเยี่ยมหา
คือณตอนนี้ร้านผมอยู่ที่ฟู้ดวิลล่าครับตลาดฟู้ดวิลล่าโซนด้านหน้า
ยังไม่สุกเลย เปิด
ราชพฤกษ์
ครับผม
ขายตอน 4:30 นถึงประมาณ 4 ทุ่มครับ
จะได้ทาน
ครับทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวันครับ
คุณป๊อปไปปิ้งเองเลย
บางวันครับ
บางวัน
ครับผม
นะครับผมอ่ะ
ท่านผู้ชมฮะนี่คือนักบินที่หลายๆคนบอกเฮ้ยเราเคยนำเสนอนักบินบางคนเขามาขายครัวซอง
ใช
ครับ
เขาแค่รอวันหนึ่งที่เขาได้กลับมาทำงานของพวกเขา
่
ครับ
เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ร้านรวยๆนะแม่แม่จ๋าขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
มากๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะแม่ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอให้ได้ค่าเรียนคืนเร็วๆนะแม่นะ
ได้แน่นอนอร่อยแบบนี้อย่าลืมอุดหนุนกัน
อร่อยอร่อยจริง
อร่อยจริง
นะ
ครับผม
อ้าวกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ